โอเคครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวจุฬาตัวนี้นะครับเมตร40เป็นตัวเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมา แกว่งธนูโชว์นะครับก็คือธนูทำใหม่นะครับเตรียมส่งลูกค้านะครับไม่ได้ส่งดิรอลูกค้ามารับนะครับ ก็ ไอ้ว่าวตัวนี้เป็นขนาด140เซนติเมตรนะครับปีกแข็งใช้ได้ ขาน้ำหนักดี แบกธนูได้ถึง150ผมไม่แน่ใจว่า150หรือ160อะคือคันยาวมาก แต่ก็คือชั่งน้ำหนักแล้วมันก็ไม่ได้อะไรขนาดไม่ได้หนักขนาดนั้นนะเห็นไหม คือ อันนี้ผมโก่งคันไงมันก็เลยทิ้งน้ำหนักไปข้างหลังจริงๆน้ำหนักก็อยู่ประมาณนี้แหละ สายดี ก็เดี๋ยวเราจะมาเทสเสียงธนูนะครับ ก็ธนูนี้ก็ทำมาจาก ขวด พลาสติกสีเขียว เป็นขวดแบบขวดเรืองแสงอะ่ะ แล้วก็พับมัดสูตรหัวขี้ผึ้งครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็คือ คันธนูนี่เบามากนะครับผมก็เลยใส่ได้ยาวนะครับแล้วก็ กำลังดีอ่ะผมว่ามันแบกกำลังสวยเลย โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับ เดี๋ยวนะ โอ้คันมันหมุนแป๊บนึงนะครับ
โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวรอเข้ามารับนะครับก็โอเคครับก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ